มาดูกิจกรรมดีๆ เพื่อสังคมกันบ้างนะคะจากทาง
ค่ะ
GULF ค่ะ โดยล่าสุดค่ะ GULF Spark Smile นะคะ มอบรอยยิ้มสดใสให้ชุมชนค่ะ บริษัท GULF Development จำกัดมหาชน หรือว่า GULF ร่วมกับคณะทันตแพทยศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะดำเนินโครงการ GULF Spark Smile มอบรอยยิ้มสดใสให้ชุมชน ปีที่ ห้า หน่วยที่ สาม เดินทางออกหน่วยทันตกรรมเคลื่อนที่ เพื่อให้บริการตรวจรักษาและทำฟันฟรีแก่ประชาชนค่ะ อาทิ การอุดฟัน ถอนฟัน ขูดหินปูน เคลือบฟลูออไรด์รวมถึงให้คำแนะนำด้านสุขภาพช่องปาก ณ โรงเรียนบ้านสุรศักดิ์ จังหวัดชลบุรี ระหว่างวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยได้รับความสนใจและการตอบรับที่ดีจากประชาชนในพื้นที่และชุมชนใกล้เคียง ที่ได้เข้ามารับบริการทันตกรรมฟรีอย่างต่อเนื่องค่ะ สำหรับโครงการ GULF Spark Smile มอบรอยยิ้มสดใสให้ชุมชน มีเป้าหมายนะคะเพื่อมายกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนในพื้นที่ห่างไกล ด้วยการนำบริการทันตกรรมไปสู่ผู้ที่ขาดโอกาสในการเข้าถึง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเวลาที่สถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า เริ่มกลับมาค่ะทำให้ประชาชนนะคะอาจจะมีความกังวลและลังเลที่จะเข้ารับการรักษาทางทันตกรรม การออกหน่วยทันตกรรมเคลื่อนที่ในครั้งนี้ จึงเป็นส่วนสำคัญในการส่งเสริมคุณภาพชีวิตที่ดีของคนในชุมชนได้ค่ะ โครงการ GULF Spark Smile มุ่งมั่นที่จะมอบรอยยิ้มที่สดใสและสุขภาพช่องปากที่ดีให้กับประชาชนทั่วประเทศสำหรับการออกหน่วยครั้งต่อไปค่ะ สามารถติดตามข่าวสารและรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ผ่านทางช่องทาง Facebook Page GULF Spark ค่ะ
เป็นกิจกรรมที่ทำมาอย่างต่อเนื่องนะคะสำหรับทางด้านของ GULF ละค่ะในการดูแลสังคมนะคะสำหรับท่านใดอยู่ในพื้นที่ไหนแล้วการออกหน่วยครั้งต่อไปนะคะจะเป็นที่ใดติดตามความคืบหน้ากันได้นะคะที่ Facebook Fanpage ค่ะ GULF Spark ค่ะ